สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีโอ้ดูตาตาอ้าปากเลยตาอ้าปากหิวเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ ตอนเช้าๆนี้นะคะ เราก็นำอาหารนะคะ อาหารมาให้คุณตากับแม่โดะนะคะ ที่อยู่การที่สวนตรงนี้นะคะ มีหญ้าแล้วก็อ้อยนะคะ ตอนนี้พี่ควานกับคุณปู่ก็กำลังช่วยกันทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดเสาหลักนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ก็เอาอาหารมาลงนะคะพี่ๆให้เด็กๆไว้กินระหว่างวันนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านเนาะอยู่สวนก็มีอาหารนะคะ แล้วก็สวนตรงนี้นะคะ ไม่ร้อนนะคะ มีต้นไม้เนี่ย มี ร่มของต้นไม้เนี่ยตลอดวันนะคะ พี่ๆไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็พี่ขวานก็มาเฝ้ามาอยู่มาดูตรงนี้ตลอดนะคะ นี่คือที่พักของ พี่ควานนะคะ ระหว่างวันที่มาดูแลเด็กๆนะคะ พี่ๆตาก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ มาอยู่ที่สวน จะพยายามพาเขาเดินออกกำลังกายนะคะ ให้ได้ทุกๆวันนะคะ พี่ๆก็ตัดอ้อยตัดหญ้ากันมานะคะไว้ให้เด็กๆไว้กินระหว่างวันนะคะ คือจะให้เขาเดินทุกวันนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ก็ขอแค่ให้ได้เดินนะคะคลายเส้นยืดเส้นยืดสายนะคะ เพราะว่าน้องๆช้างเนี่ยถ้าอยู่แต่กับที่ทุกๆวัน ไม่เดินออกไปไหนเลยเนี่ยก็จะโอ้ ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนเรานะคะ ถ้าเราได้อยู่แต่กับที่เนาะยืนอยู่แต่กับที่นะคะ มันก็ไม่โอเคเนาะนี่ก็ได้เดินยืดเส้นยืดสายนะคะ ยามเช้าเนาะตอนเย็นก็กลับบ้านนะคะ ไม่ได้นอนที่นี่นะคะ ตอนเย็นก็กลับบ้านแล้วก็ ทางนี้ก็คุณนายโดนะคะนี่ มากับตานะคะ มากับตาพ่วงกันมาตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้าเลย6 โมงเช้าแล้วก็กลับบ้านก็ช่วงเย็นนะคะ4 โมงเย็น5 โมงเย็นเนี่ยก็กลับแล้ว เพราะว่า ต้องกลับเร็วหน่อยเพราะว่ามันมืดเร็วนะคะ นี่ กินเหมือนกันกับน้องมินนี่เลยค่ะพี่ๆไอ้นี้นะคะเขาจะ ปอกเปลือกอ้อยนะคะ ก่อนกินนะคะ กินเหมือนกันกับลูกเลย ดูแก้มป่องๆค่ะ
สวัสดีค่ะสวยเร็ว
<laughs>
สวัสดีค่ะสวยก่อน
ลืมหวัดดีค่าแล้วหรือเปล่า
สวัสดีค่ะสวยเร็ว
นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ แม่แป้งอยู่ข้างหน้านะคะ พี่ๆ อยู่ใกล้ๆกับแม่แป้งข้างหน้านะคะ แม่แป้งแม่ช้างตกงานนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านยังจำแม่แป้งได้นะคะ แต่ไม่กล้าพาเดินไปดูแม่แป้งเพราะว่าคุณปู่ไม่อยู่นะคะ ควานเขาไม่อยู่เนาะเราก็เซฟความปลอดภัยนะคะ ไม่กล้าเข้าไปนะคะ <laughs>
สวยเออ เจ้าสวย
บรรยากาศวันนี้ เย็นนะคะแต่ไม่มีลมแต่ว่ามันเย็นนะคะพี่ๆ ไม่มีลมแต่ว่ามันเย็นนะคะ มานี่ซิถาม สารทุกข์สุขดิบกันหน่อย เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย อ๋อไม่สนกินอย่างเดียวเลย <laughs> อย่าเพิ่งถามนะขอกินก่อนนะคะ ก็ อิ่มหมีพีมันทุกวันนะคะพี่ๆดูจากหุ่นก็น่าจะรู้นะคะคุณนายดุนะคะ มาแรกๆเนี่ย ไอ้ตรงกระดูกสันหลังนะคะตรงท้องมายุบลงไปแล้วแบบเห็นกระดูกเห็นซี่โครงออกมาเลยค่ะ นะคะนี่มาอยู่กับบ้านเราก็ อ้วนขึ้นมากนะคะเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะพี่ๆอ้วนขึ้นมากๆเลย ด้วยอาหารที่ถึงแล้วก็ด้วย น้ำก็สะอาด อาหารก็ถึงอาบน้ำก็ทุกวันนะคะแล้วก็ได้เดินออกกำลังกายทุกวันนะคะเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะแล้วก็เราก็ดูแลเขาอย่างดีนะคะที่หลับที่นอนนะคะ ก็ให้สะอาดนะคะพี่ๆเขาก็ จิตดีสุขภาพดีไปตามๆกันนะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ก็กินกันแบบพูนๆในยามเช้านะคะ อันนี้ยามเช้านี้นะคะพี่ๆ ที่นี่มีน้ำนะคะ ต่อก๊อกน้ำไว้เรียบร้อยแล้วมีทั้ง น้ำดื่มแล้วก็ไว้อาบด้วยนะคะ ไว้ให้เด็กๆได้ดื่มน้ำช่วงสายๆช่วงกลางวันช่วงเย็นก่อนกลับบ้านอย่างนี้นะคะพี่ๆ เลือกกินนะคะคุณนายเนี่ยจะกินอ้อยก่อน หญ้านี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะพี่ๆนางจะเลือกกินเป็นอ้อยซะก่อน นี่ ดูเสียงค่ะ ยืนได้แต่ฝั่งทางนี้นะคะเพราะว่าฝั่งทางโน้น แม่โดตาบอดฝั่งทางโน้นนะคะเขาจะหวาดเสียวเขาจะหวาดกลัวนะคะต้องยืนฝั่งทางนี้นะคะเพราะว่าเขาจะ ไม่รู้สึกหวาดเสียวหวาดกลัวนะคะพี่ๆเราก็ต้อง save เขาด้วยเนาะนะคะ โอ้ เสียงเปราะเปราะเปราะเลยค่ะ <laughs> แซ่บ อ้อยเป็นต้นอ้อย มันไม่ใหญ่นะคะพี่ๆ อ้อยมันต้นเล็กนะคะแล้วทีนี้เวลาน้องๆเขากินแล้วทีนี้ก็เคี้ยวได้เลยนะคะเพราะว่ามันกรอบนะคะ ลำต้นมันไม่ได้ใหญ่นะคะ เนี่ยเวลาได้ของอร่อยหูก็จะปิ้วปิ้วปิ้วนะคะ นางก็ happy มีความสุข อาหารกองเต็มหน้าตั้งแต่เช้านะคะ ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆนะคะครอบครัวน้องมินนี่นะคะที่ช่วยสนับสนุนนะคะผลไม้นะคะ ตะกร้าน้อยๆนะคะเราก็มาแปลงเป็นสวนหญ้าสวนอ้อยให้เด็กๆได้กินอิ่มๆแบบนี้นะคะพี่ๆเป็นอาหารหลักของน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นหญ้าไม่ว่าจะเป็นต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็ในส่วนต้นสับปะรดนะคะต้นสับปะรดจะมาวันอังคารนะคะจะมาวันอังคารตอนเช้านี้ที่จะถึงนี้นะคะวันอังคารก็คือวันพรุ่งนี้เนาะนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่เมตตาเด็กๆนะคะ สับปะรดมาวันอังคารด้วยค่ะเด้อนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเขาจะได้กินสับปะรดด้วยนะคะ กินต้นสับปะรดนะคะพี่ๆ ต้นสับปะรดก็เป็นอาหารหลักอีกหนึ่งอย่างของ น้องๆช้างนะคะ แต่ว่า จะให้กินเยอะเหมือนหญ้าเหมือนอ้อยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีแก๊สเนาะเดี๋ยวจะท้องอืดกันนะคะ ก็เสริมๆกันมาเวลาให้กินสับปะรดเราก็ต้องให้กินหญ้าหรือกินอ้อยเสริมกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น วิธีการเลี้ยงดูของบ้านเรานะคะ พี่ๆเราจะเลี้ยงแบบนี้นะคะ ถ้าได้สับปะรดเราก็จะให้กิน ปนไปกับหญ้าปนไปกับอ้อยนะคะเนาะแล้วก็ให้ดื่มน้ำเวลากินเสร็จตลอดนะคะ ดูค่ะ กินแล้วจะติดปากเหมือนลูกเลยดูค่ะพี่ๆ เวลากินอะไรก็ตามแต่นะคะ จะติดปากเหมือนลูกนะคะ ดูค่ะ น้องมินนี่เหมือนกันนะคะ เวลาเขากินอะไรเนี่ย มันจะติดปากเขาตลอดเลย กินกล้วยกินอะไรต่างๆนะคะ ก็จะติดปากเขาตลอดเลยนะคะ พี่ๆคุณนายก็เหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้คุณนายก็มีแฟนมา3 เดือนหรือยังตาอ้วน เข้า4 เดือนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูช่วงปีใหม่นะคะว่า จะมีข่าวดีหรือไม่นะคะ หรือว่าจะได้เป็นแฟนกันใหม่ หรือว่าจะได้ยังไงก็มารอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้เรายังให้คำตอบไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ชัวร์นะคะ พี่ๆ อีกอย่างหนึ่งคือ คุณนายโดะเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีลูกแรกนะคะ ก็ลูกที่2เนาะ นะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันอาจจะดูยากกว่าคุณแม่ลูกแรกนะคะ ส่งเสียงทักทายพี่ๆนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ลูกแรกเนี่ยก็จะ เห็นได้ชัดแบบมันก็แล้วแต่เชือกด้วยแหละนะคะ พี่ๆแล้วแต่เชือกกันไปด้วยนะคะ ว่ายังไงเนาะนะคะ เนาะกรุบกรอบกันเลย อ้อยนี่ก็เป็นอ้อยบ้านเรานะคะ พี่ๆมันไม่เหนียวไม่แข็งนะคะ เป็นอ้อยชาวบ้านปลูกเป็นอ้อยบ้านๆนะคะ ไม่ใช่อ้อยโรงงานนะคะ อ้อยบ้านเรามันก็จะกรอบๆแบบนี้นะคะ น้องๆก็จะกินได้แบบโอ้ยสบายๆเลยนะคะ พี่ๆโอเค แดดเริ่มออกแล้ว มาดูคุณตาหน่อย คุณตาก็ชิลนะคะ ตามสไตล์คุณตานะคะ พี่ๆ เขาก็ปกติของเขานะคะ ยืนกินแบบนิ่งๆนะคะ คุณตาอยู่กับแม่โดะแบบนี้เขาไม่เคยทำอะไรใส่กันนะคะ เขาอยู่ด้วยกันทุกวันเขาก็รักเขาก็เอ็นดูกันนะคะ พี่ๆไม่มีแบบว่า ซ้ายหันขวาหันใส่กันนะคะ ไม่มีนะคะ ดูค่ะเคี้ยวไว้เลย กำหมัดไว้แน่นเลยนะคะ แม่โดะก็อยู่ข้างหลังนะคะ พี่ๆก็วันนี้เราก็ได้พาคุณตากับแม่โดะมาอยู่ที่สวนนะคะ ก็จะสลับสับวันกันนะคะ สวนที่ทุ่งนาบ้างสวนที่นี่บ้างนะคะ พี่ๆสลับสับเปลี่ยนกันไปให้เขาได้ออกกำลังกายก็ระยะทางไม่ไกลนะคะไล่เลี่ยกันนะคะ ไม่ถึง1 กิโลนะคะ พี่ๆ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ วันนี้พาสองตายายมาทักทายพี่ๆยามเช้าๆนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พี่ๆ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กระดิ่งจะอยู่มุมขวามือนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามเนาะเวลาน้องนิกมาแจ้งข่าวอะไรอย่างไรนะคะ โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะไปหาเด็กนักเรียนกันต่อนะคะพี่ๆ เราจะไปหาเด็กนักเรียนจ่อยกันต่อค่ะ แม่แป้งอยู่ตรงนี้ค่ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะคะ โอเค แดดเริ่มออกแล้วค่ะ ไปกันต่อเลย ไปแล้วนะคะพี่ๆ บ๊ายบายค่ะ